ตอนนี้เรากำลังกินไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งข้างหอไอเฟลเธอ เนี่ยเห็นยางหอไอเฟล เลิศนี่ดูสิเนี่ยไข่บอกว่าเธอไข่เยอะมากเขาขายได้วันหนึ่งสามพันฟองอะใจไข่ปิ้งเป็นไข่ปิ้งดังระดับโลกนี่สีสีเป็นไข่เยี่ยวม้าและอันนี้คือไข่ ไข่สุกที่หนูเอาไข่ลวกนี่ไงเขาให้เลือกหกระดับนี่คือไข่ลวกไข่ไข่ลวกคือไข่อันนี้ และนี่คือไข่เยี่ยวม้าเป็นสีสีเนี่ยเอาไข่เยี่ยวม้าหนึ่งแล้วก็ไข่ปิ้งเอาปิ้งแบบพี่เอาปิ้งแบบเกือบสุกดูเบอร์ห้านี่มีหลายสี
เบอร์ไหนดี
นี่อะไร ไข่ทองอันนี้คนอื่นสั่งใช่ไหมอ๋อพี่อังไฟอยู่พอดีอ่ะเราได้สีทองแล้วเธอกินกับชิคโชว์
จะเปรี้ยวๆใช่ไหมครับ
เปรี้ยวๆ พี่เขากินกับชิคโชว์กับอะไรคะค่ะพริกพริกพริกไทยนี่อันนี้คือไข่ ไข่ปิ้งหอมมากเลยอ่ะ
โอ้หอม
พี่ควรจะมีน้ำปลาฝาสีชมพูของทิพรสนะคะ
ได้แหละ
อร่อยนะพี่น้ำปลาฝาสีชมพูของทิพรสนะพี่นะ มาจากไข่พวกนี้เธอเนี่ยไข่พวกเนี้ย
เค็ม
ไข่เยี่ยวม้าเป็นไข่ไส้ไข่เค็มด้วยเธอ
อืม
พี่เขาปิ้งวันละสามพัน
สามพันลูก
พี่ปิ้งสามพันลูกเลยเหรออันนี้ป้ายอยู่นี่ไงลุงใจไข่ปิ้ง ไอติมมันบอกว่ามันจะกินด้วย อ่ะ
สามพันฟอง
เลิศ เลิศนี่ดูสิเนี่ยไข่บอกว่าเธอไข่เยอะมากเขาขายได้วันหนึ่งสามพันฟองอ่ะนี่
อยู่หลังหอไอเฟลเลย
เราอยู่ฝรั่งเศสตอนนี้ใครจะมีบุญได้กินไข่ปิ้ง
อยู่ข้าง
หอไอเฟลอืม
หอไอเฟล